สวัสดีครับ วันนี้วันได้เหรียญหลวงปู่เจียม บล็อกแสงซ้อนมาให้ชมนะครับ นานๆจะได้มาให้ชมที รุ่นนี้ไม่มีตังค์เช่าครับแพง แต่เพิ่งมีครับ มีก็เพราะ ลดราคา แต่ถ้าราคาเต็มก็เหมือนสมัยก่อนก็คงจะเช่าไม่ได้ เนี่ยปี18นะครับ ไม่เห็นเลย18แสงซ้อนกับ18นูนไม่เหมือนกันนะครับ18นูนจะดูออก หน้า จมูกจะโด่งๆหน้าจะออกๆหน่อย อันนี้เป็นเขาเรียกว่า18แสงซ้อน รุ่นแรก เอาลงให้ชมนะครับนานๆจะได้มาที ก็ถ้ามีอะไรเด็ดๆก็จะเอาลงให้ชมเรื่อยๆนะครับ เป็นปี18แสงซ้อนรุ่นแรก ก็คือ เนี่ยครับก็สนใจ อยากพูดคุยกันทางเฟซผมก็มีนะครับหมี รังสรรค์แสดงมี เอาลงเพื่อเผยแผ่บารมีหลวงปู่นะครับ ลงเพื่อเผยแผ่บารมีหลวงปู่เจียม หลวงปู่ทุกคณาจารย์นะครับ ไม่ได้ต้องการว่าดังอะไร ถ้าดังได้ก็ดีครับจะได้มีรายได้ จะได้มีเงินเช่าพระมาลงให้ลมให้ชมเรื่อยๆครับพี่ๆชมเรื่อยๆ วันนี้ยังไม่ได้มีเวลาลงให้ชมนะครับก็พอมีพระอยู่ ประมาณหนึ่งแหละ ใหม่ๆนะ ไม่ใช่เหรียญเดิมๆแต่รุ่นน่าจะรุ่นเดิมๆก็จะลงไปเรื่อยๆถ้าได้ใหม่ๆมา จะลงให้พี่ๆชมเรื่อยๆ ผมยังไม่เจอเก๊นะรุ่นนี้แต่18อาทิตย์นูนจะเจอแล้ว ผมยังไม่เจอนะแต่คนอื่นเจอนะไม่รู้เหมือนกัน โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ